อย่าทำอะไรให้มีพิรุธนะไอ้นี่คือตัวใหญ่เลยรู้ป่ะ
อันนี้ใครวะเนี่ย
หัวหน้าแก๊งยากุซ่า
โอ้ดูหน้าวะนี่อย่างกระถาดพิซซ่า แบน
มันไปสร้างโรงงานยานรก
นะ
แล้วมันไปเดินตรวจงาน ปั้นจันล้มทับหน้ามัน
หัวงอเลยมันหายใจทางไหนวะเนี่ยจมูก
อย่ามีพิรุธนะ อย่ามีพิรุธ
ก็เดินดูรอบๆไปก่อนไงเพื่อน
ไม่ได้มึงจะมองสเปซสปะไม่ได้แล้วมึงต้องนิ่งไว้กูกำลังชงเรื่องมึง
อ๋อได้ ได้
รู้ป่ะ มึงต้องเชื่อกู
เอ้ย
คารวะเขา
นั่ง
ให้ มึงต้องพูดด้วยญี่ปุ่นให้มึงไปโค้งนี่ไม่ได้
คุยกับมึงต้องมีปืน
กูเหนื่อยนะ กูบอกนะกูเหนื่อย
เหนื่อยกูแสบ
ตบตัวเองต่อหน้าเขา หน่อมแนมไป
ปากสั่น
ขออนุญาต
ขออนุญาต
ชอบมึงแล้วแหละ
ไม่ได้ชอบหรอก ไอ้นั่นน่ะโรคจิต
เขาชอบมึงแล้ว
นั่ง
นั่งคุยกับท่านเขา
ชอบแกว่ะ
กูไม่ชอบมึง มึงโรคจิต มึงโรคจิตมึงบ้ากันปะเนี่ย ให้เพื่อนอะไรของมึงนายมึงเนี่ยเฮ้ยผมก็ไม่ถึงขนาดนั้นหรอก
เห็นไหม
เฮ้ย
ทีนี้ผมเฮ้ย
เขาชอบมึง
มึงก็ไม่ได้หยิบเองด้วย นายมึงหยิบให้
ถ้ากูขัดใจเขาได้กูขัดใจเขานานแล้ว
มึงขัดใจเขามั่งก็ได้
ไม่ได้กูถูกตัดนิ้ว
เอ็งนี่มันเหลือทนเหลืออดจริงๆ
นี่ทดสอบความสามารถฉันอยู่เหรอนาย
เอ็งนี่สุดยอดคนจริงๆเลย
เพราะ ไอ้แท่งมัน กูอยากพูดกับตัวเองว่าทำไมกูทนจังวะ
เพื่อเงินไง
เฮ้ยฉันกลับแล้วฉันไม่เอาแล้วเงินฉันก็ไม่เอาแล้ว
สอง มึงจะพูดดังไป อยากตายหรือไง
โอ๊ยตายกูตายตรงนี้กูไปตายที่อื่นดีกว่า นายมึงบ้าแล้วเนี่ยโรคจิตพาไปพบจิตแพทย์นะ
จะ
เห็นอะไรไม่ได้เลย
เขาชอบไง เขาชอบ
ขอโทษด้วยแล้วกัน
มึงได้ข่าวเรื่องเงินหรือเปล่าวะ
เรื่องเงินอะไรอ่ะ
เงินที่หายไง
เขาถามกูเรื่องเงินน่ะกูบอกเขาไงอ่ะ
มึงก็บอกไม่รู้ไงแต่ผมจะหาให้
เอ้ย
ผมมีความแข็งแกร่งอดทน
ผม คำหลังกูไม่พูดได้ไหม แข็งแกร่ง
ไม่งั้นเขาไม่รักมึงนะ
เอายอมไหม ผมมีความอดทนแล้วเงินเนี่ยผมไม่รู้แต่ผมจะหามาให้นายให้ได้
เอ็งอดทนจริงหรือเปล่า
ฉันอดทนจริงๆนายเหมือนฉันจะกล้าเข้ามาเหรอ มึงไม่เตือนไม่บอกมันมั่ง